สวัสดีครับผมวันนี้ นะครับ วีเค ตะลอนทัวร์ จะพาท่าน แล้วก็เพื่อนๆ นะครับมาทำ ผัดซอส เกาหลี หมาล่าซี่โครงหมู ชื่ออาจจะยาวนิดนึง นะครับ เราก็ ไปหาซื้อนะครับซี่โครงหมูเนื้อหมู นะครับจาก ซูเปอร์มาร์เก็ต หรือจะเป็นตลาด ก็ได้ผักนะครับ ก็จะเป็นผักออร์แกนิกนะครับหรือ เป็นหอมเป็นอะไรต่างๆในซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับเราก็มีขายนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เมื่อเรานำ วัตถุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู ผักนะครับแล้วก็มา จัดการหั่นนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับหมูก็เอามาล้างนะครับทำความสะอาด แล้วก็ส่วนหมูซี่โครงหมูนี่นะครับเราก็เอาไปต้ม นะครับ นี่เราต้มแล้วนะครับต้มให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะ ทำ เตรียมซอสสไปซี่เกาหลี แล้วก็มีหมาล่านะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ หอมนะครับหอมลงไปนะครับ ง่ายๆนะไม่ต้องคิดเยอะนะครับใส่หอมแล้วก็ตามไปด้วยแครอทนะครับแครอท ใส่ลงไปเลยนะครับ เป็นแครอทเราหั่นนี่แหละเป็นชิ้นเท่านี้นะครับ จากนั้นเราก็เตรียม ซี่โครงหมู นะครับที่เราต้มไว้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่ซอสสไปซี่นะครับ ซอสเกาหลีนะครับแล้วก็ตามไปด้วย น้ำหมาล่านะครับน้ำหมาล่า หอมญี่ปุ่นลงไปนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็นำน้ำซุปนะครับน้ำซุปกระดูกหมูที่เราต้มไว้นะครับ เอาน้ำมาเทลงไป นะฮะเห็นไหมฮะแค่นี้ เราก็ตั้งไว้เลย นะ ตั้งให้เดือด แล้วก็น้ำก็จะค่อยๆแห้งๆแห้งๆลง นะครับ นี่เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ผัดซอสเกาหลีหมาล่าซี่โครงหมู เห็นไหมครับ เริ่มจะน่าทานแล้วนะครับ แล้วก็ พอซี่โครงหมูที่เหลือเนื้อหมูที่เหลือเราก็จะไปทำย่างกันทานต่อนะครับ จะมี2เมนูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่า จะอร่อยขนาดไหน นะครับอันนี้ผัดซอสนะครับ ผัดซอสเกาหลีหมาล่าซี่โครงหมูนี่ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้น้ำแห้งแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลย กลิ่นหอมมาแล้วครับกลิ่นหอม เราใส่จาน ก็น้ำจะไม่มีแล้วนะครับเนี่ยใส่อย่างเงี้ยฮะ ง่ายๆ จากนั้นเราก็หั่น หอมญี่ปุ่น ใส่โรยหน้านิดหนึ่งนะครับจะได้สวยงาม ครับเท่านี้เราก็ได้อาหารเลิศรสแล้วนะครับก็คือผัดซอสเกาหลีหมาล่าซี่โครงหมู นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะพาท่าน ไป ทำการ ย่าง เนื้อหมูที่เหลือ นะครับ สำหรับ ทานไปพร้อมๆกับ ผัดซอสเกาหลีนี่เลย นะครับ ขอเรียนเชิญต่อได้เลยครับ
อืมไม่มีด้วย เอาเถอะอ่ะ จานเอาจานหนูอ่ะ
เอาหาซื้อได้ง่ายๆไง อันนี้แถมเข้าไปแถมเข้าไป
ผัดแล้วก็ใส่ไปในนั้นเลยแล้วเอาซอสเข้าไปผัด ผัดเป็นไอ้ลูกเต๋าอะ
ทำเลย ไม่มีใครทำแล้ว
แล้วไม้คีบอะมันก็ไม่มีอีก
ผักนั่นแล้ว เราวาง
ใช่
เออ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 
เรากินไม่ดี เออใส่ซอสเพิ่มไหม
เอานะใส่ซอสแล้วนะ
สรุปข้างในมันร้อนหรือข้างนอกมันไม่ร้อน ว่าจะแดง
ร้อนหมดอะ
อืม
ทั้งข้างในข้างนอกอะตอนเนี้ย
ผักกะหล่ำซอสอะไร อืม อร่อยไหมล่ะ ลงเลย นี่เหมือนเกาหลีจริงเลยนะต้องอาหารตามสั่งอะ เหนือเกาหลีอะเอาละ เยอะสุด
เอามา อืม มีหล่นมีหล่น
ต้องใส่เนยด้วยนะ ใส่เนยเข้าไปอ่ะ อืม ไปใส่ที่ไหน เนยอะไม่ได้ใส่อะตะเกียบ มันเสียไปแล้ว
มันเละไปแล้วเสียไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเนยมันสุกมาทั้งลูกแล้ว
เออ
มันร่วงไปหมดแล้ว เอาลูกที่ต้องไป เอาลูกไปผสมหน่อยมันเหลือเยอะมาก